โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ทำอะไรครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้า แคท Next Gen ตัวใหม่อ่ะนะครับผมที่เราได้เพิ่งการเพิ่งออกมานะครับผมในฟาร์มยี่สิบสองแล้วกันนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าบ้านในวันนี้นะครับผมโดยที่เอากระบะดำมาลากเออเฮ้ยมันจะลากได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวดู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 เกมกันเลย นะครับผมมันจะลากได้หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะ จะลากได้เดี๋ยวเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเออมันจะลาก ลากได้หรือเปล่านี่นี่คือผมเอา คือเอามันเป็นหางระเบิดแหละแต่ผมติดตัวลากเอ่อรถไถมาไงนะครับผม คือผมไม่อยากเอาอันนี้ลากนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามันจะลากได้หรือเปล่านะมันมีเอ้ยมีที่ลากด้วยไปเลยไปเลยดิรออะไรอะครับผมรออะไรอะไปดิไปดิไปดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ค่อยทำ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่ค่อยทำ อ๋อไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปรับรถก่อนเดี๋ยวไปรับรถก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวไอ้นี่ค่อยทำเดี๋ยวงานงานวิ่งดินค่อยทำ เดี๋ยวไปทำอันนี้ก่อนไปเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเคลียร์ลิงเคลียร์ลิงเดี๋ยวทำงานเคลียร์ลิงก่อนเดี๋ยวแมคโครไปเคลียร์ลิงที่บ้านก่อนแล้วกันนะผม นี่กันเลย เดี๋ยวจะเอาแมคโครไปขึ้นข้างนอก ขึ้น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 ตรงนี้แหละไปขึ้นทำไมข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของกระบะคันนี้กันนะว่ามันจะแรงขนาดไหนว่ามันจะลาก Next Gen คันหนักๆนี้ได้หรือเปล่ายี่สิบสองตันเนี่ย นะครับผมต่อได้หรือเปล่าเนี่ย กลัวอย่างเดียวกลัวต่อไม่ได้ดิ นั่นไงกูว่าแล้วต่อไม่ได้จริงด้วยโอ้โหเฮ้ยต่อได้ป่ะ ต่อได้ต่อได้ทุกคน โอ้ ต่อได้เฉย ว้าว ต่อได้เฉย มาเดี๋ยวเราจะเอาหางลงนะผมนะ เออกดกดตัว X กดตัว L กดตัว Z ได้นะผมกดตัว Z เพื่อ Open อะไรวะเนี่ย อ๋อเฮ้ยมันมีเปิดอะไรด้วยวะเนี่ยคืออะไรครับเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย อ๋อขยาย อ๋อเวลารถที่มันแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร เวลารถที่แบบอ่าใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้ว่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ว่าเรื่องที่ดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไม่โคขึ้นกันเลย <coughs> ไปครับผมเดี๋ยวเอา Cat Next Gen นะผมขึ้นกันเลยสามสองศูนย์ Next Gen Next Generation นะครับผม เอาตรงนะครับอ่าบุ้งกีไอ้ บุ้งกีไอ้นี่มันก็ดีนะ อ่าบุ้งกี ไอ้ไม่ไม่กระจกกระจกกระจกมืดมันก็ดีนะแต่ว่า อ่ามันจะทึบไปหน่อยนะผมมันมันก็สวยอ่ะเนี่ยกระจกทึบกระจกมืดมันก็สวยนะแต่ว่ามันจะทึบนะทุกคนนะ เอ่อเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะทุกคนนะดูเดี๋ยวให้ดูการขับแบบสมจริงนะครับมา เมาส์อยู่ไหนวะเนี่ย ไปกันเลย กระจกทึบมันก็ดีอะแต่ว่ามันก็จะมืดไปหน่อยนะครับ โอ้ยกูอยากมีตัวเดินอยู่นี้จริงๆเนี่ยดันเดินเนาะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงครับมันขึ้นได้อยู่แล้ว ดูน็อตดิ เฮ้ยมันยกล้อหรือเปล่าวะเนี่ยยกล้อปะ ถ่วงถ่วงก่อน ไม่ไม่ยกล้อเลยเหรอวะเนี่ยฮัลโหล อันนี้เดี๋ยวผมจะลงงานเคลียร์ลิ่งนะทุกคน เฮ้ยทำไมล้อฟรีอย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าล้อฟรีดิขึ้นรถดิมึงไม่ขึ้นรถเราอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ขึ้นรถเราเฮ้ย ขึ้นรถดิเออให้ตายเดี๋ยวสาระ คือรถมันเร็วมากครับทุกคนรถมันเร็วเร็วบางทีจนบังคับไม่ทันเลยนะ เราเราต้องดูตรงน็อตนะทุกคนนะ อุ้ยทำไมมันโยกเยกโยกเยกอย่างงี้วะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเวลาอ่าโอ้โหดูโอ้รถกระบะมันจะรับน้ำหนักได้เปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมายืนหลังๆซะแล้ว โอเค เดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อน โอเคอ๋อรถไอ้คันนี้ที่มันไอ้ลงเอาปุกกี้เอาอาร์มลงไม่ได้นี่หว่า ใช่ปะใช่ใช่ใช่โอ้โห โชค โอ้โหอ่อนยวบลงเลยอ่ะทุกคนเออ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหางขึ้นนะครับ ขออนุญาตเอาหางขึ้นนะครับมันต้องเอาหางขึ้นก่อนแล้วค่อยเอานี่ลงนะครับผม ไอ้ที่มันเรา อาร์มลงไม่ได้อะใช่ปะ เอามันลงได้นี่หว่า เอาแล้ววันนั้นเราย้ายรถอะไรวะที่มันลงไม่ได้ เออมันก็ลงได้นี่หว่า แล้ววันนั้นเราเราย้ายโกเบเราเอา เราหางตัวไหนไปวะ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับก็ เรามาดูกันว่าอ่ามันจะไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนลืมปิดไฟโอเค โอ้ ไอหางโรเบียตอ่ะมันรับไหวครับแต่ว่ากระบะนี่มันจะรับไม่ไหวนะครับ ทุกคน กระบะเรานี่มันจะรับไม่ไหวนะครับ ไปกดตัว L ล็อกแล้ว เว้ยไปได้เฉยอ่ะโอ้ ว้าว เฮ้ยไปได้เฉยนะ ถือว่าเรื่องพอสมควรนะเนี่ย เฮ้ยไปได้เฉยอ่ะ เดี๋ยววันนี้โรงงานเชลลิ่งครับวันนี้รับรถกลับบ้านนะทุกคนนะ โอ้คือเอาตรงนะผมชอบสีน้ำเงินนะทุกคนสีเงินสีฟ้านะ มันมันสวยดีนะครับก็เลยเลือกรถเป็นสีน้ำเงิน อย่าป้ายป้ายไปแล้วป้ายโอ้ ป้ายเขาไปแล้วป้ายเขาไปแล้วจ้า โอ้โหดูดูดูแม่งอ่อนยวบยวบเลยอ่ะโอ้โห โอ้ ไปเลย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  โอ้โหดูหน้าหน้าแทบลอยอ่ะดูว่ะ หนักมากเลยเนี่ยถ้าแม่ครูถอยมาอีกนี่น่าจะ น่าจะมีหงายหลังบ้างอ่ะ เอาโกเบก็อยู่นี่ทำไมกูไม่เอาไปเคลียร์ลิงวะเนี่ยฮะ เออ เอาโกเอาไอ้นี่เฉยเลย สวัสดีครับโกเบครับนี่โกเบ วี เอส Cat นะผมโกเบ Cat เนเกนเรามีแต่แมคโครตัวท็อปทั้งนั้นเลยว่ะ เอออยากอยากเอาดูซานมาฟาร์มยี่สิบสองกันเลยวะเนี่ย นี่เดี๋ยวลองเลี้ยวซอยนี้นะผมเดี๋ยวลองเลี้ยวซอยนี้นะครับ โอ้ repair ก็อยู่นู่นทำไมไม่เอา repair เคลียร์ลิงวะ เออ ทำไมไม่เอา repair เคลียร์ลิงวะนี่ฮัลโหล โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ โอ้โหทางแม่งอย่างแคบเลย โอ้โหล้อลอยล้อลอย คือรถรถคันนี้มันวิ่งแบบว่าวิ่งวิ่งได้อ่ะสี่ล้อเลยนะทุกคน โอเคโอเคมาได้อยู่ยังมาได้อยู่โอเค โอ้เรากูกูต้องเลี้ยวซอยนี้เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ต้องให้มันเลยเลยมานิดนึงครับทุกคน อ่า โอ้เรื่องเลี้ยวโค้งนี่โอ้โหทางโค้งไม่เป็นไรครับทางซอยดิดิ แหมโอ้โหมาบ้านเราครับผมมาบ้านเราครับมาบ้านเราครับ เออกลับบ้านเรารักรออยู่หลังกันเนาะนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ้า ทำไมข้างนอกมัน มันเงียบจังวะเนี่ยโอ้แล้วคุณจะลงทางไหนวะเนี่ยเอาลงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ นะครับผม ลงลงตรงนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเกะกะ ไป ลงตรงนี้เลยละกันโอ้โหลากมาได้ไงวะเนี่ยหนักมากเลยเนี่ย คือไอ้หางโรเบตตัวนี้มันสามารถถอดอ่า ถอดพ่วงที่เป็นอ่าพ่วงต่อกับรถไถอะไรเงี้ยนะผมหรือจะเอาต่อเป็นหางลากหัวลากก็ได้นะครับ โอ้ดูรถเราคันยังใหญ่เลย รถคันยังใหญ่อ่ะ โอ้ดู มันโคตรสมจริงอ่ะดูอ่ะอันนี้มีหัวแยกให้พร้อมนะครับเดี๋ยวผมพาเอาไปแยกทุกคน เดี๋ยวผมพาใส่หัวแยกนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาใส่หัวแยกนะครับเดี๋ยวพาใส่หัวแยกนี่หัวแยกแบบสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพาแยก เราต้องลงให้สมจริงนะผมลงมุมมองนี้นะครับ โอ้กูเดินช้าๆหน่อยดิ ไหนดูดิ เออเดินแบบช้าๆเดินช้าๆต้องใช้จอยตัวนี้นะผมเพราะว่ามันมันจะเดินช้าได้นะครับ เนี่ยมันจะเดินเดินแบบช้าๆได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเดินได้นะช้าๆ เอ้ยมันมันเบี้ยวอ่ะมันเบี้ยวอ่ะ มันเบี้ยวมันเบี้ยวเดิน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 ช้าๆอ่าตอนนี้บุ้งกีลงพื้นแล้ว เดินไปเลยเดินไปเลย เดินต่อไปเลยแล้วก็ดูบุ้งกีเอ่อดูดูแท็กนะครับผม แล้วก็ยกยกเอ่อนี่ขึ้นได้เลย ยก ตามจริงอ่ะไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะ ไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องวาง วางบุ้งกีก็ได้นะ ก็เดินเดินไปเลยครับเดินช้าๆนะครับผมใจเย็นนะครับเดินแตะช้าๆอันนี้อันนี้ถือว่าเร็วไปนะเนี่ย ถือว่าเร็วไปนะ มาแล้วมาบ้านเราแล้วมาบ้านเราแล้ว คือมันด้วยความที่รถใหญ่เนาะมันก็มีตูดยื่นนะครับ โอเคน่าจะพ้นแล้วมั้งน่าจะพ้นแล้วแหละไปไป ด้วยความที่เป็นรถใหญ่นะครับผม โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเคลียร์ลิงนะครับอันนี้คือบ้านของเราเองนะทุกคน อู้กูเหยียบ อันนี้คือบ้านของเราเองนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเคลียร์ลิงเสร็จปุ๊บเราจะปลูกหญ้าคืนนะครับผม เราจะปลูกหญ้าคืนด้วยแล้วกันนะครับไปกันเลยไปกันเลยครับผม เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหมึงวิ่งโอ้โหมึงใช้ปูหรือเปล่าวะเนี่ย ใช้ปูทะลุหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหวิ่งทะลุกำแพงไปเลยเหลือเชื่อจริงด้วย จะเอาหางโรเบตมาจอดไว้ตรงนี้นะครับนี่นี่เราเราจะเคลียร์ลิงบริเวณตรงนี้เลย เดี๋ยวรถจอดเติมน้ำมันก่อนโอ้ลิฟต์แฮร์ก็อยู่ตรงนี้ เราจะทำเอ่อ ที่จอดรถเอ่อนี่นะครับ เคลียร์ คืออ่าเอาจริงครับลงจอดรถอ่ารถ รถตรงนี้ก็จอดแมคโครได้นะเนี่ยตรงบริเวณนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราลิฟต์แฮร์ขับมาจอดตรงนี้ดีกว่าเนาะลิฟต์แฮร์ขับมาจอดเดี๋ยวแคทเอาแคทเดี๋ยวเคลียร์ลิงตรงบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวลิฟต์แฮร์ไปก่อนเดี๋ยวเอาแคทออกก่อน เดี๋ยวลิฟต์แฮร์เอาลิฟต์แฮร์ไปจอดนู่นนะครับผม เดี๋ยวแคทเดี๋ยวแคททำงานนะครับทุกคน เอ่อเดี๋ยวเอาไอ้นี่จอดไว้นี่เอาหางลากจอดไว้ โอเค จอดไว้นี่ก่อนพักก่อนพักก่อน อ่าจอดนี่ก่อนเดี๋ยวเอาลิฟต์แฮร์มานี่เอาลิฟต์แฮร์ไปจอดนู่น โอเค ลิฟต์แฮร์คันนี้ใครจำได้บ้างครับที่เราเอามาตักหิมะ ตักหิมะออกจากคอกอ่ะนะครับผม เดี๋ยวลิฟต์แฮร์ไปจอดนู่นแล้วกันนะทุกคนนะลิฟต์แฮร์ไปจอดนู่นนะครับอ่า สบายสบายชิวๆครับวันสบายวันสบายชิว วันแฮนด์สบายชิวๆนะครับผม เอ่อแท็กที่เห็นมานี่ก็คือแท็กที่แปลงมาจากคันนี้แหละรถคันนี้แหละช่วงล่างนี่เป็นของรถคันนี้หมดเลยนะ เออเปลี่ยนแค่ช่วงบนนะไอ้แคทอะ ช่วงล่างนี่คือรถคันนี้หมดเลย รถที่แพรหมดเลยนั่นน่ะ นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะจอดไว้ตรงนี้นะครับ เราเราต้องถอยหลังเข้าอ่ะทุกคน ซึ่งรถแม่งคันใหญ่มากเลย ชนหลังคาหรือเปล่าเนี่ย แม่งพื้นที่ก็แคบซะเหลือเกิน ต้องมีคนดูให้อ่ะ ต้องมีคนดูให้อ่ะ สุดแล้วเหรอ สุดเร็วจังวะ ต้องมีคนดูให้นะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยชนแล้วเหรอเนี่ย กูยังไม่ทันอะไรชนแล้ว นี่ไงถอยเข้าได้เลยเนี่ย ต้องมีคนดูให้เหรอ ถอยไปเลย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 ลูกพี่ถอยไปเลย ถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยชนเดี๋ยวบอก ถอยเก็บครับผมนะเอาวิเพนจอดไว้อย่างนี้แหละ ชนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยนี่มันลงได้ลึกขนาดนี้เหรอเนี่ย โอ้บ้าแล้ว ลึกก็บ้าแล้วเอ้ย เดี๋ยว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 กูติดกูติดเออ โอ้อันตรายมากเลยทุกคนมันแคบมากเลยนะ แคบมากโอเค เดี๋ยวรีบแพนจอดไว้อย่างนี้นะผมก็ เอาเดี๋ยวเอาแคท อันนี้มันเปิดได้หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเปิดได้เนาะคือเอาตรงว่ามันมีโรงรถเยอะมากนะทุกคน เนี่ยมันมีโรงรถแบบเยอะมากแล้วเราสามารถเอาแคทเอาอะไรมาจอดไว้ได้นะนี่ มีเยอะมากครับดูดิมีเยอะมากครับโรงรถอ่ะ เฮ้ยมีอันนี้อันนี้โรงสีข้าวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นโรงสีหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล เนี่ยมีโรงรถเยอะมากครับนะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นโรงรถเพิ่มนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเอาโรงรถมาตั้งไว้ตรงบริเวณนั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ลิ่งออกก่อนนะครับผมนะ ตรงนี้ทำไมเปิดไม่ได้นี่เราเคลียร์ลิ่งบริเวณตรงนี้ออกให้หมดเลย เอาให้โล่งไปเลยนะไปลุยกันเลย แคทลุยเลยเดี๋ยวเปิดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดให้มันเสมอนะทุกคน เปิดให้ตัวนี้ให้มันเสมอนะครับ ตัวนี้แล้วก็กดตัว B ให้มันเสมอนะครับผมให้มันเสมอนะครับนี่ ไปเดี๋ยวลุยกันเลย ดูแล้วก็กดตัว Y เดี๋ยวเราจะปลูกหญ้าเพิ่มนะผมปลูกหญ้าคืนอยู่นะทุกคนนะ เคลียร์ลิงไปเลยไม่ต้องกลัว นี่เคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเลย เจ้าแคทมาแล้วเคลียร์ลิงไปเลยครับผมนี่จะเป็นดินให้หมดเลย เคลียร์ลิงไปเลย โอ้ว้าวว้าว นี่เคลียร์ลิงไปเลยต้นไม้เยอะเหรอไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้นไม้จะออกหรือเปล่านะ ไม่น่าออกอ่ะต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะต้องลบออกว่ะ อ๋อต้นไม้น่าจะต้องลบออกนะคิดว่านะ เดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวเราค่อยปลูกกันที่หลังนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยรกที่ป่ายเลยนะเนี่ย เจ้าแคทเล่นเล่นงานเคลียร์ลิงแล้วทุกคน เล่นงานเคลียร์ลิงแล้ว ต้นไม้หายไปเลยครับ เอ๊ะต้นนี้ทำไมไม่ออกวะมึงดื้ออะไรวะเนี่ย ดื้ออะไรวะเนี่ยฮัลโหลมันต้องใช้เลื่อยปะ ใช้เลื่อยปะ ไหนไหนลองซื้อเลื่อยมาใช้ดูดิ โอ้ดูเป็นโคลนเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองซื้อเลื่อยมามาใช้ดูดิ เลื่อยเลื่อยเหรอเลื่อยเลื่อยนี่ไงเลื่อย เรามีเลื่อยปะ ไม่น่ามีครับ มามาลองดูดิ ใช้เลื่อยมันจะขาดหรือเปล่าวะ เฮ้ยตัดได้ตัดได้ เนี่ยตัดได้ตัดได้ ปึ๊บ ขาดไหมนี่ขาดอยู่นะผมขาดอยู่โอเค มันต้องใช้เลื่อยช่วยด้วยอ่ะ อ่า ไหนลองดูดิ อ่ะ เออเนี่ยออกแล้วนี่ไง เนี่ย ต้นไม้แม่งยังเยอะเลย เดี๋ยวก็เอาขึ้นรถดับไปทิ้งที่อื่น ตรงนี้จะโล่งเลยนะทุกคนนะตรงนี้มันจะโล่งเลย นี่ เอาแคทมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะทุกคนนะ เอ่อมาทำงานแบบว่า clearing อะไรอย่างงี้นะผมนะ นี่ clearing clearing ต้นไม้อย่างเยอะเลย ต้นไม้โคตรเยอะเลย นี่หายหมด หายหมดเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดเออเดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวเราปลูกใหม่นะทุกคนนะ หญ้าเดี๋ยวเราปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะสร้างนะทุกคนเราสร้างเป็นอย่างอื่นนะครับ ไม่รู้จะสร้างเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวดูอีกที เขียวเลย โอ้ดูพื้นที่โล่งๆเลยสร้างอะไรได้เยอะเลยเนี่ย เออสร้างอะไรอะไรได้เยอะแยะเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้สิบแปดนาทีแล้วโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวจะไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ก็เริ่มโล่งแล้วเห็นไหมจากรกๆเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาออกให้หมดเลยตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนี่ย clearing มาถึงตรงนี้เลยตรงรั้วเลยอะข้างหลังนี่คือโล่งหมดเลยนะทำให้โล่งหมดเลยผมจะทำที่จอดรถแมคโครนะครับ ทำเอาเป็นที่จอดรถแมคโครนะทุกคนนะก็ติดตามซีรีส์นี้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ามา clearing อีกนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ